สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วกับครัวบ้านๆอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงไก่ใส่ฟักนะคะ เมนูนี้อร่อยมากๆค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยค่ะ ก่อนอื่นเราไปเข้าครัวเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้มีไก่ค่ะ วันนี้เราใช้ไก่หนึ่งครึ่งตัวค่ะ หรือว่าหนึ่งกิโลค่ะ ตามด้วยนะคะฟักนะคะอ่อนนิดนึงค่ะ แต่ก็อร่อยมากๆค่ะนะคะ ตามด้วยนะคะพริกแกงที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ เอาไว้ผัดกับไก่ค่ะ และก็ตามด้วยนะคะใบแมงลักค่ะ ขาดไม่ได้แกงไก่นะคะ ใบแมงลักนะคะ และก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ และก็เป็นต้นหอมที่เราหั่นแล้วนะคะ ที่จะใส่กับแกงไก่ค่ะ และก็น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าของเราขาดไม่ได้ค่ะ และก็ผงปรุงรสหรือว่ารสดีค่ะ ขาดไม่ได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอาหม้อของเรานะคะ มานะคะ ใส่ไฟแบบนี้นะคะ ค้างใส่ไฟแบบนี้ แล้วก็เอาพริกของเราลงไปผัดค่ะ เราจะผัดพริกของเราจนหอมนะคะ เราจะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดผัดนะคะ พอพริกของเรานะคะ หอมได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะเอาเนื้อไก่ของเราใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ เอาเนื้อไก่ใส่ลงไปแล้วนะคะ ตามด้วยเราก็จะผัดนะคะ จนกว่านะคะ เนื้อไก่ของเรานะคะจะสุกค่ะ เราก็จะปรุงนะคะ ใส่ผงปรุงรสลงไปก่อนนะคะ ไปผัดให้เข้าที่นะคะ ให้ไก่ของเรานะคะ สุกสักประมาณนะคะ สิบนะคะ เปอร์เซ็นต์นะคะ เราค่อยใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนกว่านะคะ ไก่ของเราจะสุกนะคะ พอได้ที่นิดหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปค่ะ และเราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปจนกว่านะคะ ไก่ของเรานะคะจะสุกนะคะ ได้ที่ก่อนนะคะ หอมมากๆค่ะ หอมนะคะ สมุนไพรมากๆค่ะ พอไก่ของเรานะคะ เริ่มสุกได้ที่เราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะนะคะ พอผัดไปเรื่อยๆตามด้วยนะคะ ไก่สุกแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะนะคะ เพิ่มน้ำลงไปนะคะ สักนิดนึงค่ะ และเราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะนะคะ สักสิบนาทีค่ะนะคะ ให้ไก่ของเรานะคะ หรือว่าให้นะคะ ไก่ของเราสุกได้ที่ก่อนนะคะ เราค่อยใส่ฟักลงไปค่ะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะ แล้วก็โคเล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 แบบนี้เลยค่ะ โคลนโคลนแบบนี้เลยค่ะ หอมมากๆค่ะ หอมสมุนไพรนะคะ กับน้ำปลาร้ามากๆค่ะ หอมสุดๆเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็โคเลโคเลตามด้วยนะคะ พอไก่สุกแล้วก็เอาฟักของเราใส่ลงไปค่ะนะคะ พอเอาฟักใส่ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ สักพักหนึ่งนะคะ จนกว่านะคะ ฟักของเราจะสุกได้ที่ก่อนนะคะ และเราค่อยใส่นะคะ หอมนะคะ หรือว่าใส่ใบแมงลักลงไป หรือต้นหอมที่เราหั่นลงไปนะคะ เพราะว่าฟักของเราก็ สุกยากนิดนึงค่ะนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต้มไปอย่างนี้เลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็โคเลโคเลโคเลโคลนโคลนไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่านะคะฟักของเราจะสุกค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ และชอบทานมากๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ สดน้ำร้อนๆนะคะ อากาศเริ่มเย็นๆอย่างนี้อร่อยมากๆค่ะนะคะ เราก็จะโคเลโคเลไปอย่างนี้เลยค่ะ พอฟักของเรานะคะสุกได้ที่แล้วนะคะ ตามด้วยนะคะ เราก็จะใส่นะคะหอมที่เราหั่นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ กับใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคเลโคเลโคเลค่ะ และขาดไม่ได้ก็คือใบแมงลักของเราค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็โคลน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 แบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายแต่อร่อยมากๆค่ะ แค่นี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แกงไก่ใส่ฟักนะคะ น่าทานมากๆค่ะ ปิดไฟเลยจ้านะคะ ปิดไฟแล้วเราก็เตรียมจัดเสิร์ฟเลยค่ะ แกงไก่ใส่ฟักแบบอร่อยมากๆค่ะ เตรียมจัดเสิร์ฟใส่จานเลยค่ะ น่าทานมากๆค่ะ หอมมากๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาให้กำลังใจกับช่องอยู่ไหนก็อร่อยได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ น่าทานมากๆค่ะ อร่อยมากๆ รสชาติไม่ต้องถามถึงกลมกล่อมอร่อยสุดๆค่ะ เพื่อนๆสามารถลองทำทาน